OKyouLIKEs.
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เข้าหน้าร้อนแล้ว และพัดลมนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่ขาดไม่ได้เลย ซึ่งวันนี้ผมก็มีเรื่องของพัดลมแปลกๆต่างๆ ที่ได้รวบรวมมาให้ชมกัน ซึ่งบอกเลยว่ามันสุดยอดมากๆ เอ้ย ไม่ไหวแล้ว ลมพัดแรงมากเลย
OKyouLIKEs.
หากคุณไม่อยากพลาดวิดีโอสนุกๆจาก OKyouLIKE ก็อย่าลืมกดปุ่มติดตาม และที่สำคัญให้กดปุ่มรูประฆังไว้ด้วยนะสำหรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่อัปโหลด จะได้รีบเข้ามาเม้นแรกก่อนใครเลย เริ่มต้นตัวแรกกับพัดลมติดเพดานยี่ห้อ Fanimation รุ่นใบพัดย้อนสอน กับใบพัดรูปทรงแปลกคล้ายเกลียว ที่มันสามารถปรับมอเตอร์ให้หมุนไปทางซ้ายหรือขวาก็ได้ เอาที่สบายใจเลย พัดลมตัวต่อมานี้เป็นพัดลมจากประเทศจีน ยี่ห้อเวนโตรุ่นฟีโน่2ชื่อเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ สงสัยจะแรง มันเป็นพัดลมขนาด 16 นิ้ว รูปทรงออกกลมๆเล็กๆ น่ารักคล้ายดอกไม้ ตัวนี้ก็เป็นพัดลมยี่ห้อเวนโตอีกเช่นกันกับรุ่นเนสโตรที่มีใบพัดขนาดใหญ่ถึง 24 นิ้ว คดเคี้ยวไปมาคล้ายกับสายริบบิ้น ดูแล้วก็ช่างแปลกสะดุดตาเสียเหลือเกินจริงๆ ว้าว พัดลมรุ่นฟิโอเรจากเวนโตตัวนี้มันเปรียบได้กับดอกไม้ที่นอนหลับไหลในยามค่ำคืน และพอเมื่อมันได้เจอกับสายลมและแสงแดด ดอกของมันก็จะกางออกเปล่งแสงเป็นที่งดงามยิ่งนัก อีกสักหนึ่งตัวก็แล้วกันกับพัดลมจากค่ายเวนโตกับรุ่นมิล่าที่ดูเผินๆแล้วคุณคงอาจคิดว่านี่คือโคมไฟ แต่พอเมื่อคุณเปิดสวิตช์และใบของมันเริ่มกางออก คุณก็จะได้เห็นถึงความมหัศจรรย์ พัดลมตัวต่อไปนี้ผมเชื่อว่าคงจะถูกใจกันสำหรับคุณน้องๆหนูๆทั้งหลายแน่นอนกับพัดลมเครื่องบินรบฉลามเสือซึ่งมันได้ไอเดียต้นแบบมาจากเครื่องบินรบในสมัยสงครามโลกครั้งที่2จากเมื่อตะกี้นี้ก็เป็นพัดลมที่จำลองแบบมาจากเครื่องบินรบแต่สำหรับตัวนี้มันคือใบพัดของเครื่องบินจริงๆที่เขานำมาดัดแปลงเป็นพัดลมสุดเจ๋งที่มีระบบขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์และสายพาน หากองค์การนาซาเขาบังเอิญเดินทางผ่านมาเห็นพัดลมตัวนี้เข้าเขาคงอาจคิดว่ากระสวยอวกาศและดาวเทียมของเขาไฉนเลยถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ที่แท้มันก็คืองานพัดลม DIY สไตล์ดาวเทียมนี่เอง ตัวนี้ก็เป็นงานพัดลม DIY อีกเช่นกันซึ่งในทีแรกที่เห็นคุณอาจคิดว่ามันก็ดูเหมือนพัดลมธรรมดาทั่วไปแต่ความจริงแล้วพัดลมตัวนี้ขับเคลื่อนด้วยลูกสูบที่ใช้พลังงานความร้อนจากเทียนว้าว พัดลมทรงกลมที่ดูคล้ายวงล้อนี้มันมีชื่อว่า X Harley หรือพัดลมกระจายความเย็นซึ่งทางผู้ผลิตเขาได้ใช้แนวคิดใหม่ของการดูดอากาศตรงกลางด้านล่างขึ้นมาและกระจายออกไปรอบๆห้อง พัดลมยี่ห้อแฟนศาสตร์แบรนด์พัดลมชื่อดังจากประเทศอินเดียกับรุ่น Humanoid ที่มีรูปทรงประหลาดคล้ายอมยิ้มชุบปะจุบมันคือพัดลมอัจฉริยะที่สามารถกระจายความเย็นด้วยเซ็นเซอร์ พัดลมรุ่น Dark Shadow หรือใต้เงามืดจากแฟนศาสตร์ตัวนี้มันคือพัดลมกางใบอัตโนมัติที่มาพร้อมโคมไฟดูแล้วก็ช่างเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ชอบแต่งบ้านในสไตล์คลาสสิก ตัวต่อมากับพัดลมแฟนศาสตร์รุ่น Rolex Chrome ตัวเรือนสีเงินใบพัดใส ประดับด้วยลูกตุ้มคริสตัลส่องแสงประกายเจิดจ้าฟลุ้งฟลิ้งให้ความรู้สึกหรูหราสง่างามราวกับอยู่ในบ้านทรายทอง จากพัดลมรุ่น Rolex Chrome ที่เรียกว่าหรูหราแล้ว จนมาถึงตัวนี้กับพัดลมแฟนศาสตร์รุ่น Venetian ที่ดูอลังการงานสร้างยิ่งกว่าเดิม เปรียบได้กับความงดงามของเมืองเวนิสเลยทีเดียว คราวนี้เรามาดูพัดลมแบบ 2 หัว 2 ใบพัดกันบ้าง กับพัดลมยี่ห้อมินกาแอรี่ขนาด 42 นิ้ว ที่มาในสไตล์วินเทจให้ความรู้สึกแบบเก่าๆโบราณโบราณ ว้าว สงสัยผมคงต้องไปหามาใช้สักตัวแล้ว หากคุณชื่นชอบพัดลมสไตล์วินเทจแล้ว งั้นผมแถมให้อีกสักตัวกับพัดลมยี่ห้อ Gyro Fan ที่บอกเลยว่ามันเป็นพัดลมของสะสมหายากที่ผลิตมาตั้งแต่ปี 1900 หรือเมื่อประมาณ 117 ปีก่อน เรายังคงอยู่กันที่พัดลมแบบ 2 หัว แต่ตัวนี้จะออกแนวสมัยใหม่หน่อย ไม่ใช่สไตล์วินเทจแบบที่ผ่านมา กับพัดลมยี่ห้อ Matthew Fan ที่มีตัวถังสีเงินแวววาวขนาด 39 นิ้ว รูปทรงเรือดำน้ำ พัดลมที่มีใบพัดรูปร่างแปลกประหลาดตัวนี้ มันคือพัดลมยี่ห้อคาสบลังการุ่นออคิด หรือดอกกล้วยไม้นั่นเอง สีน้ำตาลไม้โอ๊กบวกกับดีไซน์เว้าโค้ง มันช่างเข้ากันกับธรรมชาติเสียเหลือเกิน หากคุณสงสัยว่าเอ๊ะ นี่ใครเอาถ้วยรางวัลหรือเครื่องปั่นน้ำผลไม้ไปติดไว้บนเพดานกันนะ ผมก็บอกเลยว่าไม่ใช่ครับ แต่มันคือพัดลมยี่ห้อคิชเลอร์รุ่นเทอร์นาที่มีใบพัดชนิดสั้นมากๆ พัดลมใบเดี่ยวลักษณะเรียวยาวคล้ายใบมีดนี้ คุณอาจสงสัยว่า เฮ้ย มีแค่ใบเดียวแบบเนี้ยเหรอ แล้วมันจะเย็นไหมเนี่ย งั้นผมบอกเลยว่าเย็นครับ แค่ทำใจให้เย็นก่อน เดี๋ยวมันก็เย็นเอง พัดลมแบบ 4 ใบพัดที่มีใบพัดย่อยแยกออกมาอีก 4 ใบพัด ที่มีลักษณะเป็นซี่แหลมๆ คล้ายกับใบของต้นปาล์มนี้ มันคือพัดลมยี่ห้อ Fanimation รุ่นใบปาล์มจีน โอ้ ทั้งสวยทั้งแปลกมากๆเลย หากคุณชอบความเป็นตะวันตกอย่างฟาร์ม โรงนา หรือคอกม้าอย่างในหนังคาวบอยแล้วล่ะก็ งั้นคุณก็ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่ง ที่จะหาพัดลมกังหันลมตัวนี้มาไว้ใช้ที่บ้านสักตัว จัดไป กับพัดลมสไตล์คาวบอยอีกตัวที่บอกเลยว่าเจ๋งสุดๆ เพราะมันเป็นพัดลมที่ขับเคลื่อนด้วยพลังไอน้ำ ผลักดันให้ใบพัดหมุนด้วยกลไกของเฟืองและโซ่จักรยาน โอ้ พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก ตัวนี้เห็นเล็กๆแบบเนี้ยก็ต้องบอกเลยว่าเล็กพริกขี้หนูจริงๆ เพราะมันคือพัดลมจิ๋ว4สหายที่นอกจากมันจะหมุนทำงานได้อย่างอิสระทั้ง4ตัวแล้ว พวกมันก็ยังหมุนรอบตัวเองอีกด้วย งงเลยไหมล่ะ และตัวสุดท้ายนี้กับพัดลมที่มันอาจจะไม่ได้มีไว้เพื่อสร้างความเย็น แต่มันมีไว้เพื่อแปลงพลังงานลมให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้า ซึ่งนี่คือกังหันลมที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่มันมีชื่อว่า Enercon E126 ที่อยู่ในประเทศเยอรมนี จบแล้วจ้า สนุกไหม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่